Gossip Star บันเทิงวันนี้เริ่มต้นกันด้วยข่าวเศร้าช็อกวงการบันเทิงโลกเลยนะคะ หลังจากที่นักแสดงชื่อดังชาวฝรั่งเศสค่ะกาสปาร์ อูริเอลได้เสียชีวิตลงในวัย 37 ปีนะคะ จากการที่เขาประสบอุบัติเหตุระหว่างการเล่นสกีบนเทือกเขาแอลป์ค่ะ มีการรายงานข่าวว่ากาสปาร์ อูริเอลนักแสดงนายแบบดังที่กำลังมีผลงานใหม่ในซีรีส์ Moon Knight ของค่าย Marvel ประสบอุบัติเหตุชนกับนักสกีคนอื่น ขณะที่เล่นสกีบนเทือกเขาแอลป์ที่เมืองมองวาเลซาน ทางตะวันออกของฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งกาสปาร์ได้รับบาดเจ็บทางสมองอย่างรุนแรง เนื่องจากไม่ได้สวมเครื่องป้องกันศีรษะ ก็ส่งผลให้สมองได้รับความกระทบกระเทือน จนกระทั่งเจ้าตัวหมดสตินะคะ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์ โดยทางแพทย์ไม่อาจยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในวันต่อมา 19 มกราคมค่ะ อย่างไรก็ตามหลังการเสียชีวิตของนักแสดงหนุ่มทางด้านของประธานาธิบดีฝรั่งเศส ได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง โดยบอกว่านี่คือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ พร้อมยกให้นักแสดงหนุ่มเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามแบบฝรั่งเศสอย่างแท้จริงสำหรับผลงานของกัสปาร์ อูริเอล ปัจจุบันกำลังมีผลงานใหม่กับซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ Moon Knight นะคะ ที่สวมบทแอนตันโมกาดหรือว่า Midnight Man ค่ะ นอกจากนี้กัสปาร์ก็ยังเคยได้คว้ารางวัลดารานำชายนะคะ จากเวที César Awards ซึ่งก็เทียบได้กับเวทีออสการ์ของฝรั่งเศส จากบทนำในเรื่อง It's Only the End of the World ในปี 2016 อีกด้วยค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ